ครับทางด้านของผู้บริหารนะครับโรงพยาบาลภูมิพลนะครับก็มีการแถลงยืนยันความโปร่งใสในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้าโดยก็ยอมรับนะครับว่ามีความผิดพลาดจากระบบการลงทะเบียนแล้วก็ขออย่าโยงวัคซีนเป็นการเมืองนะครับพร้อมกับขอโทษบุคลากรที่ทำให้เกิดความไม่พอใจนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะมีความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศก็ชี้แจงถึงการบริหารจัดการวัคซีนไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลครับหลังเกิดข้อกังขาในสื่อสังคมออนไลน์เนื่องจากเกิดปัญหาการสื่อสารในองค์กรระหว่างผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่ด่านหน้านะครับโดยพร้อมยืนยันนะครับว่าไม่มีการจัดสรรวัคซีนให้ วี ไอ พี เป็นกรณีพิเศษครับและไม่มีการคาดโทษใครที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนี้ครับก็ไม่อยากให้โยงเป็นวัคซีนการเมืองนะครับหรือว่าไปโยงกับรัฐบาลครับ
ถามว่าเสียใจไหมเราเสียใจนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ชื่อเสียงของเราเนี่ย นะครับ เเสียไปโดยที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงจากที่ที่เรารับทราบนะครับ วันนี้เราต้องรีบมาแถลงเพื่อที่จะทำให้ข่าวพวกนี้มันจบลงนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องของวัคซีนการเมืองที่จะมาอิงกับพวกเรามาตีเราแล้วเป็นกระทบกับรัฐบาล เราอยากให้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นภายใน แล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาในส่วนที่เราเกิดขึ้นอาจจะเรื่องของ communication gap นะครับที่เกิดขึ้นเราก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขใน
ขณะที่พลอากาศตรีหญิงอริสราสุขเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลก็บอกนะครับว่ามีปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนในระบบฐานข้อมูลที่ต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับแต่ยืนยันว่าไม่มีการสวมสิทธิ์รายชื่อในการเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์อย่างแน่นอนโรงพยาบาลภูมิพลครับได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์จากกรมควบคุมโรคแล้วสองครั้งนะครับครั้งแรกได้มา หนึ่งพันแปดร้อย โดสครับและวันนี้ได้รับอีก หนึ่งพันเก้าร้อย โดสครับรวมแล้วก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย โดสด้วยกันนะครับ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าประมาณ สามพัน คนในจำนวนนี้ครับมีบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้ารับวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มสามจำนวนหกร้อยคนด้วยกัน ส่วนวัคซีนที่เหลืออีก สองพันสี่ร้อย คนครับก็จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็มีการเรียงลำดับไปจนครบถ้วนโดยบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกคนทุกตำแหน่งของโรงพยาบาลจะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์อย่างแน่นอนครับซึ่งก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ธุรการช่างแล้วก็แม่บ้านด้วยนะครับ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าแพทย์หญิงคนหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็นำวัคซีนไฟเซอร์ไปฉีดให้กับพี่สาวครับล่าสุดครับทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ชี้แจงว่าเป็นวัคซีนที่เหลือจากการจัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์และขณะนี้แพทย์คนนี้ได้ยื่นหนังสือลาออกจากราชการแล้วครับ นายแพทย์จรัสพงษ์สุกรีนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ชี้แจงกรณีแพทย์หญิงโรงพยาบาลนพิตำฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับพี่สาวครับจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมเนื่องจากว่าวัคซีนดังกล่าวถูกจัดสรรให้กับบุคลากรการแพทย์ด่านหน้านะครับ โดยนายแพทย์จรัสก็กล่าวขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะผู้บริหารงานด้านสาธารณสุขครับ ส่วนการตรวจสอบข้อมูลที่เกิดขึ้นก็พบว่าเป็นวัคซีนที่เหลือจากการบริหารจัดการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามรายชื่อทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งก็เป็นวัคซีนโดสที่เจ็ดจากปกตินะครับวัคซีนหนึ่งขวดนี่ก็สามารถฉีดได้หกโดสด้วยกันเมื่อวัคซีนเหลือนะครับแพทย์หญิงคนดังกล่าวจึงนำไปฉีดให้กับพี่สาวครับ
ในขวดสุดท้ายนั้น ก็มีวัคซีนหลังจากฉีดเจ้าหน้าที่หมดแล้ว ก็มีวัคซีนเหลืออยู่ น่าจะได้สักหนึ่ง นะหนึ่งเข็มหนึ่งเข็มดังกล่าวเป็นหนึ่งเข็มต้นเรื่องที่นะคุณหมอเขานะคุณหมอที่เป็นแพทย์ นะเป็นแพทย์หญิงที่อยู่ที่โรงพยาบาลนพิตำคงไม่ต้องนะเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ แล้วก็เขาก็เขียนว่าวัคซีนถ้าเกิดไม่ได้ฉีดให้กับคนอื่น เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่จองไว้ก็หมดแล้วนะวัคซีนนี้ก็คงจะเหลือค้างและคงจะเสียไป
ล่าสุดนะครับนายแพทย์จรัสยังบอกอีกนะครับว่าแพทย์หญิงคนดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ยื่นหนังสือลาออกจากราชการแล้วนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาตามขั้นตอน ส่วนกรณีแม่และพี่เขยของแพทย์หญิงคนนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับเนื่องจากถูกทักท้วงถึงความเหมาะสม สำหรับโรงพยาบาลนพิตำครับก็มีบุคลากรทางการแพทย์ลงชื่อรับวัคซีนไฟเซอร์รวมหกสิบหกคนได้รับการฉีดแล้ว หกสิบ คนครับ ส่วนอีก หก คนเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ระหว่างกักตัวนะครับ อย่างไรก็ตามได้มีการเก็บวัคซีนไฟเซอร์ หนึ่ง ขวดสำรองให้บุคลากรทางการแพทย์กลุ่มนี้เอาไว้แล้วครับ ถือได้ว่าช็อกความรู้สึกของคนสมุทรสาครพอสมควรนะครับ หลังจากที่ผู้ราชการจังหวัดนั้นมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก มีใจความคล้ายกับจะลาออกจากตำแหน่งนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องสุขภาพที่ไม่เหมือนเดิมหลังจากที่ตัวท่านเองก็หายป่วยจากเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้ว คนสมุทรสาครเขาจะรู้สึกอย่างไรกับกระแสข่าวนี้ไปฟังกันครับ
ถ้าเป็นคนที่รักท่านจริงๆและเป็นห่วงท่านจริงๆจะบอกว่าโอเคค่ะท่านท่านพักผ่อนได้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราเป็นห่วงท่านมากกว่าถึงแม้ว่าในสถานการณ์แบบนี้ในยามที่สมุทรสาครต้องเจอปัญหารุมเร้ามากมายและเป็นวิกฤตจริงๆเชื่อว่าทุกคน มีท่านผู้ว่า เป็นแรงพลังใจในการขับเคลื่อนงานต่างๆคือท่านจะเป็นพลังใจเดียวที่ทำให้ทุกๆหน่วยงานได้ขับเคลื่อนงานไปพร้อมๆกันการที่มีข่าวออกมาแบบนี้อาจจะทำให้คนทำงานหลายๆคนแบบว่าเสียพลังใจไป ไปบ้างแต่ ถ้าคนที่ห่วงท่านจริงๆต้องบอกว่า ท่านน่าจะต้องพักผ่อนได้แล้วเราจะต้อง เรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงท่านมากกว่าที่ท่านจะต้องมาลุยงานหนักๆแบบนี้
และนี่ก็คือเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งของชาวจังหวัดสมุทรสาครครับที่ต้องบอกว่าทั้งใจหายแต่ขณะเดียวกันก็ห่วงใยและก็เข้าใจนะครับหลังจากที่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับคล้ายจะตัดสินใจลาออกจากราชการโดยให้เหตุผลด้านสุขภาพครับเพราะว่าตั้งแต่ป่วยโควิด สิบเก้า แม้จะรักษาหายแล้วแต่ว่าร่างกายนั้นไม่เหมือนเดิมนะครับโดยอยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้พักผ่อนครับหลังจากทำงานอย่างหนักโดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า และหลังจากทราบข่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ครับที่ผู้ว่าได้มีการโพสต์ไว้นะครับเรื่องนี้นายธีรพัฒน์คัชมาศรองผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ยอมรับว่าตกใจครับแล้วก็เสียดายถ้าผู้ว่าลาออกจริงนะครับเพราะท่านก็ถือว่าเป็นคนที่ทำอะไรจริงจังแล้วก็ทำทันทีนะครับตามสโลแกนของท่านชอบลงพื้นที่ไปดูแลทุกสุขของประชาชนครับเป็นนักปกครองที่เป็นแบบอย่างที่ดีของนักปกครองทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่ผู้ราชการจังหวัดนะครับ ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากปัญหาสุขภาพครับเพราะว่าเดิมทีท่านผู้ว่าเองนั้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับแต่สู้งานมากก็อาจจะเกิดความเหนื่อยล้า ด้านนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงนะครับก็มีการรับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าจนถึงขณะนี้ครับผู้ว่ายังไม่ได้ยื่นใบลาออกนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับตัวของผู้ว่าในตอนนี้นะครับ และจนถึงขณะนี้ครับสบคก็ยังอยู่ระหว่างการประชุมประเมินสถานการณ์และมาตรการที่บังคับใช้อยู่ท่ามกลางการจับตานะครับว่าเรื่องของการต่ออายุล็อกดาวน์แล้วก็เคอร์ฟิวในพื้นที่สีแดงเข้มไปจนถึงเดือนสิงหาคมนี้นั้นจะสามารถผ่อนคลายบางมาตรการลงได้สำเร็จหรือไม่นะครับโดยเฉพาะการเปิดบริการของสี่ธุรกิจที่ในอยู่ในบริเวณของห้างสรรพสินค้านั่นเองนะครับ นั่นก็คือธนาคารและก็สถาบันการเงินธุรกิจสื่อสารและ ไอ ที ร้านเบ็ดเตล็ดและร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าครับซึ่งก็รวมถึงการผ่อนคลายให้ผู้ประกอบกิจการธุรกิจส่งออกสี่ประเภทก็คืออาหารยานยนต์เครื่องมือแพทย์และก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเปิดดำเนินการนะครับโดยในรายละเอียดก็จะขึ้นอยู่กับที่ประชุมสบคชุดใหญ่โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคก็จะพิจารณาและก็สรุปออกมา หลังประเมินมาตรการที่บังคับใช้อยู่เพียงพอต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ครับแต่แนวโน้มก็มีความเป็นไปได้ว่าสบคจะสรุปบังคับใช้ล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวในพื้นที่สีแดงเข้มรวม ยี่สิบเก้า จังหวัดไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ส่วนนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็แถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนหายป่วยเพิ่มครับ สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนเสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนในจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่นะครับอยู่ในกรุงเทพ สี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ คนและก็เน้นย้ำถึงข้อมูลที่จะนำไปสู่การพัฒนาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับว่ามีนักท่องเที่ยวสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบห้า คนพบการติดเชื้อทั้งคนไทยและต่างชาติ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คนส่วนข้อมูลด้านเศรษฐกิจนะครับมีเงินหมุนเวียน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ หลังใช้เวลากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ล้อมจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับล่าสุดนั้นยอมมอบตัวแล้วนะครับหลังจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องมาช่วยเจรจากล่อมเกลี้ยกล่อมให้นะครับ นายชนะการจันโทยอมเข้ามอบตัวกับตำรวจเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับหลังจากบิดามารดาเกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัวขณะหลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งหลังตลาดฉัตรแก้วอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เย็นวันนี้ครับ นายชนะการถูกตำรวจนำกำลังล้อมบ้านไว้กว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังใช้ปืนยิงเปิดทางหลบหนีการจับกุมของตำรวจขณะเข้ามารับกล่องพัสดุภายในบรรจุใบกระท่อมแล้วก็ยาบ้าซุกซ่อนในถุงพลาสติกอีก ห้า ถุงนะครับ ก่อนหน้านี้ครับตำรวจได้รับแจ้งจากพนักงานขนส่งบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งว่าพบกล่องพัสดุต้องสงสัยครับที่แตกแล้วก็มีพบใบกระท่อมอยู่ด้านในด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยซ้อนแผนให้ไปส่งยังจุดที่ระบุไว้ กระทั่งในช่วงเย็นครับนายชนะการเข้ามารับแต่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็ทิ้งกล่องเอาไว้แล้วก็ใช้ปืนนะครับยิงเปิดทางหลบหนีไปซุกซ่อนอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวนะครับตำรวจต้องเจรจากว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแต่ว่าไม่สำเร็จครับจึงไปรับบิดามารดามาจากจังหวัดชุมพรเลยนะครับมาช่วยเกลี้ยกล่อมก่อนที่นายชนะการจะยอมลงจากบ้านแล้วก็เข้ามอบตัวดังกล่าวนะครับ หลังสหรัฐอเมริกาครับประกาศถอนกำลังทหารออกจากอัฟกานิสถานนะครับกลุ่มตอลิบานก็สามารถบุกยึดเมืองหลวงของอัฟกานิสถานได้ในเวลาเพียง สาม เดือนครับแล้วก็กำลังดำเนินการถ่ายโอนอำนาจจากรัฐบาลอัฟกานิสถานที่คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ ทางด้านเรื่องนี้นะครับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของอัฟกานิสถานนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นมีการถอนกำลังเนี่ยครับชาวอัฟกันก็พากันเดินทางไปที่สนามบินคาบูจนแน่นขนาดเลยนะครับเพื่อที่จะเดินทางออกนอกประเทศหลังกลุ่มตอลิบานครับบุกยึดกรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานได้สำเร็จเมื่อวานนี้ครับ ขณะที่นายอัชราฟกานีประธานาธิบดีนั้นได้ลี้ภัยออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ หลังกองกำลังนานาชาตินั้นเริ่มถอนตัวเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม กลุ่มตอลิบานก็เริ่มรุกคืบบุกยึดเมืองต่างๆจนสามารถเข้ายึดเขตปัญจวัยในกันดาฮาได้สำเร็จเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม และก็ใช้เวลาอีกเพียง สิบ วันครับควบคุมชายแดนอัฟกานิสถานที่ติดกับอิหร่านและก็ปากีสถานได้สำเร็จ และตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมครับก็สามารถยึดเมืองในอัฟกานิสถานได้หลายเมืองและสามารถยึดเมืองจาลาลาบัดและก็กรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานได้สำเร็จเมื่อวานนี้ครับ โดยก็มีการปรากฏภาพด้วยนะครับขณะที่กลุ่มตอลิบานเข้าไปในทำเนียบประธานาธิบดีและหลังจากมีการยึดกรุงคาบูได้สำเร็จครับ นายซูเฮลชาฮีนนะครับโฆษกกลุ่มตอลิบานก็บอกว่าขณะนี้ครับกำลังถ่ายโอนอำนาจจากอัฟกานิสถานและก็ย้ำนะครับว่าจะเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการก่อตั้งรัฐอิสลามที่เปิดกว้างและครอบคลุมส่วนประชาชนโดยเฉพาะที่อาศัยอยู่ในกรุงคาบูครับก็จะปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน การบุกยึดกรุงคาบูและอัฟกานิสถานเกิดขึ้นเร็วกว่าที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกคาดการไว้นะครับอย่างทางด้านทหารของสหรัฐครับมีการประเมินว่าการบุกยึดนั้นน่าจะเกิดขึ้นในเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับ ด้านนายเบนวอลเลสครับรัฐมนตรีกลาโหมของอังกฤษก็ออกมายอมรับนะครับว่ากลุ่มตอลิบานก็สามารถยึดอัฟกานิสถานได้แล้วและยังบอกอีกนะครับว่าไม่มีแผนที่จะกลับไปที่อัฟกานิสถานครับ กลับมาที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับทางด้านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ลาออกจากตำแหน่งนะครับปิดฉากการครองอำนาจบริหารประเทศที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของมาเลเซียครับ ขบวนรถของนายมูยิดดินยัสซินนะครับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียครับเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเลเซียก็เปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่า คณะรัฐมนตรีมาเลเซียได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือลาออกแก่พระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเข้ามาบริหารประเทศนะครับ การลาออกของผู้นำมาเลเซียและคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ถือเป็นการปิดฉากการปกครองประเทศนาน สิบเจ็ด เดือนนะครับของนายกรัฐมนตรีท่านนี้ที่ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วท่ามกลางวิกฤตทางการเมืองก่อนที่จะสูญเสียเสียงข้างมากในรัฐสภาจากการถอนเสียงสนับสนุนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ อดีตผู้นำมาเลเซียคนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับจากมาตรการรับมือวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ถูกมองว่าผิดพลาดและไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ครับ จนทำให้มาเลเซียกลายเป็นประเทศที่มีอัตราการติดเชื้อและเสียชีวิตต่อจำนวนประชากร หนึ่งล้านคนสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีผู้ติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนและเสียชีวิตอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ เบื้องต้นยังคงไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าใครนั้นจะก้าวขึ้นมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนต่อไปนะครับเนื่องจากว่าไม่มีพรรคใดครองเสียงข้างมากในรัฐสภา รวมทั้งมาเลเซียครับจะสามารถจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ได้หรือไม่ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงวิกฤตในตอนนี้ครับ ขณะที่หลายฝ่ายก็มองนะครับว่าอำนาจการตัดสินใจน่าจะไปอยู่ที่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียครับเนื่องจากทรงมีพระราชอำนาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจากสสที่มีอยู่ และล่าสุดครับก็มีรายงานว่ามูยิดดินยัสซินนั้นยังคงอยู่นะครับในตำแหน่งในฐานะนายกรัฐมนตรีรักษาการอยู่นะครับ อีกสักครู่ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดูให้รู้นะครับส่วนช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาก็สามารถติดตามชมรายการซื้อเก่งนะครับส่วน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามชมสารคดีนะครับซีรีส์วิถีคนนะครับส่วน สิบแปดนาฬิกาก็ติดตามชมท่องโลกกว้างและเมื่อถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีก็ติดตามชมข่าวค่ำมิติใหม่ได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของทันข่าว สิบหกนาฬิกาในวันนี้ผมวิริศ หุ่นเจริญและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
กองกำลังติดอาวุธตอลิบานยึดกรุงคาบูได้สำเร็จครองอำนาจเหนืออัฟกานิสถานประธานาธิบดีหนีออกนอกประเทศ สบคคลายล็อกสี่ธุรกิจในห้างสรรพสินค้าธนาคารสถาบันการเงินสื่อไอทีร้านเบ็ดเตล็ดและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็น ข่าวค่ำมิติใหม่ไทย พี บี เอส สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
จงตอบแทนพระคุณพ่อแม่ตั้งแต่เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ถ้าใครมีโอกาสได้ตอบแทนเพียงพอ ถูกต้องเสียตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่ตาย นี่วิเศษ คติธรรมโดย พุทธทาสภิกขุ วันนี้วันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนเก้าปีฉลู
รายการซื้อเก่งไม่ใช่รายการแนะนำสินค้า หรือส่งเสริมให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เราทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง เพื่อให้ข้อมูลที่รอบด้านประกอบการตัดสินใจการซื้อสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่ผู้บริโภคที่ดูรายการเราอยู่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ดูนี่คือรายการซื้อเก่ง รายการที่จะนำเสนอข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพราะอย่างที่ทราบกันสมัยนี้เงินทองไม่ได้หาง่ายๆนะครับก่อนจะจ่ายแต่ละบาทเนี่ยเราอยากให้คุณคุ้มที่สุดรู้ให้มากที่สุดซื้อให้เก่งที่สุดครับผมชื่อเอ็ดดี้นะครับเป็นพิธีกรจะพาทุกท่านไปรับรู้ข้อมูลว่าเออซื้ออันนี้เนี่ยต้องดูอะไรก่อนซื้ออันนั้นเนี่ยต้องดูปัจจัยอะไรบ้างอยากให้ทุกคนคิดให้ดีก่อนซื้อเช็คให้ชัวร์ก่อนจ่ายครับ สินค้าที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับถ้าพูดแค่ชื่อเขาเนี่ยโอ้โหความหมายกว้างมากยิ่งกว่ามหาสมุทรแปซิฟิกครับน้ำมันครับเป็นน้ำมันที่อยู่ใกล้ตัวคุณผู้ดูที่สุดครับน้ำมันที่คุณใช้ประกอบอาหารเนี่ยแหละครับเพราะเวลาคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับโอ้โหทั้งแถวเลยเนี่ยน้ำมันล้วนๆแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะครับว่าอันไหนเนี่ยมันดีที่สุดมันเยอะขนาดนั้นจะหยิบไปจ่ายเงินทั้งทีเนี่ยเราอยากให้คุณคิดให้ดีก่อนซื้อครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องน้ำมันเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปเจอผู้เชี่ยวชาญกันครับ และด้านข้างผมคือผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ข้อมูลกับคุณผู้ดูในวันนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้านหน้าของพวกเราตอนนี้ครับคือโต๊ะครับคุณผู้ชม เราจะพูดเรื่องของที่อยู่บนโต๊ะครับนั่นก็คือน้ำมันครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแบ่งออกเป็นสองฝั่งใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้เราแบ่งเขาด้วยอะไรครับ
ค่ะ แบ่งตามแหล่งที่มาค่ะ อันนี้ก็คือจากพืช
ครับ
อันนี้ก็คือจากสัตว์ค่ะ
อืม ทีนี้น้ำมันจากพืชกับน้ำมันจากสัตว์นี่เขาต่างกันยังไงครับ
ค่ะ องค์ประกอบของไขมันนะคะจะแตกต่างกัน สิ่งที่เรียกว่ากรดไขมันน่ะนะคะ คือสิ่งที่แตกต่าง มันจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว กับกรดไขมันชนิดที่อิ่มตัวค่ะ ให้ลองเดาอันไหนคืออิ่มตัวคะ
อืมอันนี้ครับ
ใช่ ดูจากอะไรอะคะ
ไม่รู้ครับเพราะมันเป็นไขมันสัตว์มันก็น่าจะกินแล้วอิ่ม
เพราะอันนี้ก็ดูจะเป็นไขอยู่ในอุณหภูมิไม่ได้สูงมาก ก็จะทำให้เราสามารถเห็นลักษณะปรากฏของน้ำมันที่เกิดขึ้นได้เนาะ อย่างเช่นในโซนนี้นะคะ จากพืช คุณเอสคิดว่าอันไหนเนี่ยมีกรดไขมันอิ่มตัวมากกว่าคนอื่นคะ
อันนี้แน่นอนครับ
ค่ะ ดูจากอะไรคะ
ความข้นของเขา
อ่า เป็นไขคล้ายกับอันนี้เลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชนิดของกรดไขมันที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวเนี่ยจะดูลักษณะรวมถึงคุณสมบัติของน้ำมันที่เราจะนำมาใช้ค่ะ
อ่า คุณผู้ดูครับก่อนอื่นมันจะมีไขมันที่อิ่มตัวและไม่อิ่มตัวซึ่งทั้งน้ำมันพืชและน้ำมันสัตว์เนี่ยนะครับมีไขมันทั้งอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวผสมกันอยู่ในนั้นถ้ายิ่งใสแสดงว่าจะมีไขมันไม่อิ่มตัวอยู่เยอะแต่ถ้ายิ่งข้นก็คือมีไขมันที่อิ่มตัวอยู่เยอะกว่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเอสพอมองภาพออกไหมว่าโครงสร้างแบบไหนที่เรียกว่าอิ่มกับไม่อิ่มตัว
อันนี้ไม่รู้แล้วครับ
ค่ะ งงไหมคะ โครงสร้างของกรดไขมันเนี่ยมันก็จะเป็นคาร์บอนต่อกันถ้าสมมุติว่าอาจารย์เป็นคาร์บอนหนึ่งตัว
ครับ
คุณเอสก็เป็นคาร์บอนอีกหนึ่งตัว ถ้าเราเอาแขนมาต่อกันแบบนี้ แขนข้างเดียวอย่างนี้เรียกว่าอิ่มตัว
ครับ
เป็นโครงสร้างที่แบบว่าอิ่มแล้ว ไม่พร้อมที่จะรับอะไรอีกแล้วเนาะ ถ้าสมมุติว่าคุณ